กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ช่วงนี้หุ้นละพันวันละกองเกมทายหุ้นลุ้นสนุกแถมได้ความรู้นะคะ เช่นเคยค่ะ เราก็จะมาพร้อมกับ 3 คำใบ้ให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสร่วมสนุก ส่งคำตอบเข้ามาใน LINE แอดของ moneychat เท่านั้นนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะทางทีมงานคัดเลือกกลุ่มอุตสาหกรรมที่เป็นทรัพยากรมาให้ได้ร่วมสนุกกันค่ะคำใบ้แรกมาเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าจะได้มีเวลาตอบกันเยอะๆ เขาประกอบธุรกิจในลักษณะของ Holding Company นะคะ Holding Company เป็นกลุ่มทรัพยากรก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ มาดูคำใบ้ที่ 2 กันเลยดีกว่าค่ะ ผู้บริหารรวยติดอันดับ 1 ใน 10 ของประเทศ รีบ search Google เลยนะคะ มีใครกันบ้างคำใบ้ 3 มาเลยดีกว่า จะได้มีเวลาตอบกันเยอะๆนะคะ เป็นบริษัทที่ผลิตไฟฟ้าเอกชนรายใหญ่ แล้วก็ทำธุรกิจแบบครบวงจรด้วยนะคะ ชื่อย่อของบริษัทนี้ขึ้นต้นด้วยตัว G อันนี้ขออนุญาตใบ้เพิ่มด้วยตัวเองนะคะคุณผู้ชม มี 4 ตัวอักษรภาษาอังกฤษ ถ้าจะอ่านให้เป็นภาษาที่เข้าใจได้เนี่ยก็คือพยางค์เดียวนั่นเอง 4 ตัวอักษร ใครที่ทราบคำตอบแล้วก็ส่งคำตอบกันเข้ามาได้นะคะ ผู้โชคดีประจำวันที่ตอบถูกเป็นท่านแรกก็จะได้รับไปเลยค่ะของรางวัลนะคะ จากบลจ.วันเป็น Fun Gift Card มูลค่า 1,000 บาทนะคะ ก็ได้รับไปเลย เรามีมาแจกกันทุกวันเป็นประจำในรายการนะคะบลจ.วันก็เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ด้านความรู้การลงทุนทั้งในแล้วก็ต่างประเทศค่ะ ได้ยินเสียงไลน์เด้งตลอดเวลาเลยนะคะแสดงว่ามีคนตอบเข้ามาแล้วก็น่าจะมีคนตอบถูกด้วย มาเฉลยกันเลยดีกว่านะคะคุณผู้ชมสำหรับหุ้นละพันวันละกองประจำวันนี้นะคะ เอาคำใบ้ที่เราใบ้เพิ่มไปแล้วกันขึ้นต้นด้วยตัว G มี 1 พยางค์นะคะ และเฉลยประจำวันนี้ได้แก่ บริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชนหรือว่าหุ้น Gulf นั่นเองนะคะ GULF นะคะ Gulf นะคะก็เป็นธุรกิจในลักษณะของ Holding Company เป็นผู้ผลิตไฟฟ้าเอกชนรายใหญ่แบบครบวงจรนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ชมที่ตอบคำถามถูกด้วยนะคะ ทิ้งท้ายไว้นิดนึงค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดทุกข้อมูลข่าวสารด้านการลงทุนทั้งในและต่างประเทศอย่าลืม แอดไลน์เป็น friend กับบลจ.วันด้วยนะคะ ก็สแกน QR Code ที่หน้าจอได้เลยตอนนี้ค่ะ นี่คือทั้งหมดนะคะที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมผ่านทางรายการเปิดจอรอเทรดลงทุนง่ายๆแค่ปลายนิ้วนะคะวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วแพรวและทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะเดี๋ยววันพรุ่งนี้พบกันกับคุณเจรติวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ